เติร์ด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 อย่างนี้เลยนะ มันจะพอดีคำเลยอ่ะเอาใหม่หนึ่งสองสามไป หนึ่งสองเตะสามไม่ต้องรีบห้าหกเจ็ดแปดตึ๊ดตึ๊ดจบใน ปึ๊บไปกันนะตึ๊กตึ๊กตึ๊กสามทีในก่อน เออแค่ในสู้นะ นอกในแค่นี้ค้างไว้ตึ๊ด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 ค้าง เออเป็นอย่างนี้เข่าเอาเข้าใน เอาออกใช่ แค่นั้นเอาแค่นี้พอ หนึ่งสองโก้หนึ่งสองสามและสี่ห้าหก
เจ็ด
แปดหนึ่งและสองครั้งสามสี่
ห้าหก
แค่นี้ก่อน หนึ่งสองสาม
เติร์ดเติร์ดเติร์ด เติร์ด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 เข้
เข้าใจยังอ่าล็อกอย่างเงี้ยหนึ่งสองโก้ ครูเอาคิดว่าเชนให้เป๊ะก่อน เตะ คมอย่าสะบัดปลายเท้า เตะ และลง เออ แทนน้ำหนักดีๆเออเอาแบบเนี้ยเอาแบบเนี้ยไม่ต้องแรงเอาแบบเนี้ยหนึ่งสองสามแอน คมนั่นแหละเอาแบบเนี้ย หนึ่งสามไปเฟก เฟก เตะ แฮะ จบไหนอันหนึ่งสองสาม
ข้างใน
เข้าใจยัง
ใส่